นะครับพี่ๆตำรวจไทยเจ้าหน้าที่ไทยนะครับต่างชาติมาให้เอ็มร้อยนะครับ ขอถ่ายรูปเลยโอ้โหติดใจนี่แหละเจ้าหน้าที่เมืองไทยนะครับ แขกฟรีเลย เมืองไทยเท่านั้นที่มีแบบนี้ ตรงประตูทางออกนะครับก็หลั่งไหลออกมาแบบล้นหลามนะครับพี่ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่บ่าวกิแหล่งจะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวที่ หน้าวัดพระแก้วให้พี่ๆเราชมกันนะครับสังเกตว่านะครับตรงทางขึ้นนะครับ บอกไว้เลยอุโมงค์แทบแตกนะครับวันนี้ ขึ้นไปข้างบนว่าจะเยอะแยะขนาดไหนนะครับ อ๋อแต่แต่ละวันนะครับ แล้วก็ออนซ่อนนักท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ เบิ่งนะครับพี่ๆป๊าด ตรงบันไดเลื่อนนะครับบอกไว้เลย เยอะจริงๆนะครับ แทบไม่เชื่อสายตาว่าจะมากันเยอะขนาดนี้นะครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ ถึงหน้าวัดพระแก้วสังเกตว่า ชาวต่างชาตินะครับ ชื่นชอบในการมาเที่ยวเมืองไทยครับหลั่งไหลกันมาจน เต็มเลยนะครับ เบิ่งครับ ป๊าด ตรงนี้นะครับเพิ่นทำใหม่แล้วนะครับพี่ๆเอาดอกไม้มา ปลูกไว้สวยงามนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ หลายคนหลั่งไหลมาเที่ยว โอ้โหวันนี้ที่วัดพระแก้วนะครับ เต็มเลยครับพี่ๆ แต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับพี่ๆหลั่งไหลมาเที่ยวนะครับ นี่ก็เป็น วันที่สามสิบแล้วนะครับ ถ้าวันที่สามสิบเอ็ดนี่จะเยอะขนาดนี้นะครับวันที่หนึ่งก็จะเยอะขนาดนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสบ่าวกิแหล่งจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมอีกนะครับ ในวันต่อต่อไปนะครับ นี่ถือว่า มากันเยอะเป็นรถทัวร์ก็ว่าได้นะครับหลายรถทัวร์เลย เมืองไทยมีแต่สถานที่สวยๆงามๆให้ต่างชาติได้ รับชมหรือว่าให้ได้ เบิ่งนะครับ หลายคนมาก็ติดใจนะครับพี่ๆ หลั่งไหลกันมาเที่ยวจนกลายเป็นแบบนี้นะครับ บางคนก็ใส่ชุดไทยนะครับ มากันแบบไม่กลัวแดดนะครับ ไม่สนใจแดดเลยช่วงนี้ ตรงหน้าทางออกประตูนะครับก็จะเห็น ว่าประตูนี้นะครับเพิ่นจะปิดไว้ไม่ให้คนเข้า ประตูทางออกตรงนี้นะครับพี่ๆบอกว่าเลยนะครับ หลั่งไหลกันมาแบบเยอะจริงๆ ว้า เยอะมากๆบูมมากๆครับ เต็มหมดเลย สถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ นะครับพี่ๆตำรวจไทยเจ้าหน้าที่ไทยนะครับต่างชาติมาให้เอ็มร้อยนะครับ ขอถ่ายรูปเลยโอ้โหติดใจนี่แหละเจ้าหน้าที่เมืองไทยนะครับ แจกฟรีเลย เมืองไทยเท่านั้นที่มีแบบนี้ ตรงประตูทางออกนะครับก็หลั่งไหลออกมาแบบล้นหลามนะครับพี่ๆแบบ ป๊าด ปีนี้นักท่องเที่ยวไทยเยอะจริงๆนะครับมาแบบ แดดก็ไม่สนใจนะครับขอแค่ได้มาเที่ยว เยอะสุดๆนะครับ อุโมงค์ตัวเราอุโมงค์บอกกันเลยเต็ม ครับทางขึ้นมาแต่อุโมงค์นะครับ ป๊าด เยอะมากๆ ชาวยุโรปก็มาเป็นทีมนะครับ ครับพี่ๆมาทุกสารทิศมา โอ้เกาหลีญี่ปุ่นก็มานะครับพี่ๆ แต่ว่า พูดภาษาเกาหลีญี่ปุ่น ไปเดี๋ยวบอกพี่เหลืองจะพาพี่ๆลงอุโมงค์ตรงนี้ ว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ ให้เบิ่งนำกันนะครับ อุโมงค์นั่นว่าเยอะแล้วอุโมงค์นี่ก็เยอะขนาดไหน เย็นเจี๊ยบเลยนะครับพี่ๆมาอุโมงค์นี่ ข้างในก็มีห้องน้ำแล้วก็มีน้ำดื่ม ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับน้ำดื่มต้องได้หาขวดมากรอกน้ำเองเด้อนะครับ อุโมงค์ตรงทางเขาครับทำ คริสต์มาสไว้อย่างดีนะครับ ครับพี่ๆอุโมงค์นี่ก็เต็มอุโมงค์นั่นก็เต็มนะครับ นักท่องเที่ยวไทยแลนด์ ทางไปท่าเตียนนะครับ ฟุตบาทไทยแลนด์ตรงนี้ คนก็เต็มนะครับ เต็มหรือว่าเยอะมากๆครับ บางคนก็เดินเอานะครับ ท่าเตียนหรือว่าท่าเรือวัดโพธิ์ครับ ก็เยอะเหมือนกัน ฝรั่งชื่นชอบ เอ้า โทษที โทษที คิดว่ายางกันเลยซะดอก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่เรื่องกับพาพี่ๆนะครับมาอัปเดต ให้ได้รับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่แหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ สำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทาย
มอธรรมศาสตร์ก็อยู่
ผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่แหล่งในการกดแชร์ได้นะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ